sixpack เล่นยังไงให้ขึ้นไวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอยู่กับผมช่องสลานุนะครับคลิปนี้ จะมาแนะนำวิธีการเล่นซิกแพคนะครับ เล่นยังไงให้ขึ้นไวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสลานุด้วยนะครับ วิธีการเล่นซิกแพคของผมนะครับไปดูวิธีเล่นกันนะครับเล่นยังไงให้ขึ้นไวสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเลยนะครับ อันนี้ขึ้นไวจริงๆครับแต่ว่าต้องใช้ความแข็งแรงแล้วก็ความอดทนนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ทำเองนะครับนี่ ล้อเข็นเก่าครับ นี่ก็แกนเหล็กเสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็สกอตเทปพันนี่ ง่ายๆครับกับอุปกรณ์แค่นี้สามารถสร้างซิกแพคได้เลยนะครับ ไปดูวิธีเล่นกันเลยนะครับ นะครับสำหรับเวลาก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ในวิธีการเล่นแบบนี้แต่ว่า ต้องฟิตหน่อยนะครับ ต้องแข็งแรงใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับเดี๋ยวก็ทำได้หลายครั้งเองครับ นี่ครับเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่ก็เล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเจ็บก็พักนะครับ ไม่ใช่ว่าฝืนร่างกายของเราเกินไปนะครับ ถ้าเจ็บก็พักเอานะครับ ทีนี้นะครับ แนะนำได้เลยนะครับสำหรับคนที่มี เวลาน้อยนะครับ แต่ว่าอยากมีซิกแพคนะครับ วิธีนี้ช่วยคุณได้ครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ไม่ต้องฝืนนะครับ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ชินเองนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ที่อยากมีซิกแพคด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสลานุนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว พักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ